สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย ถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วยังไงนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารหรือเรื่องราวดีๆที่ผมจะมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับ ข้อมูลที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆจะเป็นหนึ่งในคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของผม ยังไงผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้นะครับจะมาพูดถึงเรื่อง 5 พฤติกรรมอันตรายนะครับขณะขับรถเร็วนะครับเผลอทำไม่รู้ตัวอุบัติเหตุนะครับผมในการใช้รถยนต์นะมักจะมีเรื่องของความเร็วเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมบางทีนะครับพฤติกรรมต่อไปนี้นะเพื่อนๆอาจจะเผลอทำไปโดยไม่รู้ตัวในขณะที่ใช้ความเร็วสูงนะครับซึ่งค่อนข้างจะอันตรายพอสมควรเลยนะครับผมแล้วมันจะมีพฤติกรรมอะไรบ้างนั้นมาติดตามชมกันครับ
พักสิ่งที่น่าสนใจสักครู่ ถ้าอยากให้ระบบไฟในรถของเพื่อนๆนะครับ มีความเสถียรมากขึ้น รู้สึกได้ถึงเรื่องคอมแอร์ตัดน้อยลง อาการไฟกระชากลดลง เครื่องเดินเรียบ และรอบนิ่งขึ้น อย่าลืมสายกราวซิ่งของผมนะครับ จะทำให้ระบบไฟนั้นกลับมาสมบูรณ์อีกครั้งหนึ่ง สนใจยังไงนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์รายละเอียดไว้ด้วย ยังไงผมก็ฝากด้วยนะครับ
หนึ่งเลยครับผมการจับพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียว การขับรถทางไกลนะครับมักผ่อนคลายกว่าการขับรถในเมืองแต่การจับพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียวนะครับก็ดูจะสบายเกินไปนะเพราะหากเกิดเหตุไม่คาดฝันนะครับอย่างเช่นรถตกขอบถนนลุยแอ่งน้ำหรือต้องหักหลบรถคันอื่นกระทันหันนะครับการประคองพวงมาลัยด้วยมือเพียงข้างเดียวนั้นจะทำให้ไม่มีประสิทธิภาพในการควบคุมที่เพียงพอนะครับพวงมาลัยนะครับอาจจะหลุดมือเอาได้ง่ายๆซึ่งกว่ามืออีกข้างจะเข้ามาช่วยประคองพวงมาลัยนะครับถึงเวลานั้นนะครับผมรถก็อาจจะเสียหลักไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ทางที่ดีนะครับผมการขับรถทางไกลนะควรจับพวงมาลัยด้วยมือทั้งสองข้างในตำแหน่งที่9นาฬิกาและ3นาฬิกานะครับซึ่งเป็นการจับพวงมาลัยที่สมดุลและเป็นตำแหน่งของก้านพวงมาลัยในรถทุกคันนะครับผมเพราะหากเกิดเหตุฉุกเฉินที่ต้องประคองพวงมาลัยไว้ให้มั่นคงนะนิ้วมือนะครับจะยังคงสามารถล็อกพวงมาลัยไม่ให้หมุนเคว้งไปไร้ทิศทางนะครับช่วยให้สามารถแก้อาการของรถได้อย่างรวดเร็วนั่นเองครับ 2 ครับไม่มองกระจกมองหลัง การขับรถทางไกลนะครับแม้ว่าจะขับไปข้างหน้าเพียงอย่างเดียวแต่ผู้ขับขี่นะครับก็จำเป็นต้องมองกระจกมองหลังเป็นระยะเพื่อให้รู้สภาพการจราจรด้านหลังของรถว่าจำเป็นต้องเพิ่มความเร็วหรือหลบหลีกรถคันหลังหรือไม่นะครับช่วยลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุได้เช่นกันครับ 3 ครับทานขนมน้ำขณะใช้ความเร็วสูง การขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับผู้ขับขี่ควรเพ่งสมาธิไปกับการขับรถอย่างเต็มที่การทานขนมหรือน้ำบนรถนะครับจะส่งผลให้ผู้ขับขี่นะละสายตาจากถนนโดยเฉพาะเวลาที่อาหารตกหรือน้ำหกใส่ แต่หากต้องการทานขนมหรือน้ำนะครับเพื่อแก้ง่วงก็ควรเป็นขนมที่หยิบได้ง่ายไม่เปื้อนมือและควรแกะห่อตั้งแต่ก่อนออกรถนะครับส่วนแก้วหรือขวดน้ำนะครับก็ควรวางในตำแหน่งที่หยิบง่ายได้สะดวกมั่นคงและไม่หกง่ายๆครับ 4 ครับมองถนนน้อยกว่าที่ควร นอกเหนือจากการทานขนมหรือน้ำแล้วนะครับยังมีอีกหลายกรณีที่ทำให้ผู้ขับขี่ละสายตาจากถนนได้โดยไม่รู้ตัวเช่น การหันไปพูดคุยกับเพื่อนการควบคุมเครื่องเสียงหรือ Navigator การใช้โทรศัพท์มือถือเป็นต้นนะครับหากมีความจำเป็นจริงๆนะครับก็ควรชะลอความเร็วลงก่อนและต้องมั่นใจว่าการจราจรข้างหน้าค่อนข้างโล่งจึงค่อยหันไปใช้งานอุปกรณ์อื่นๆด้วยความรวดเร็วครับ 5 ครับเปิดเพลงในรถดังเกินไป การเปิดเพลงในรถนะครับอาจช่วยให้หลายคนนะครับตื่นจากความง่วงซึมแต่การเปิดเพลงในรถดังเกินไปนะครับก็อาจส่งผลให้การตอบสนองต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเบื้องหน้าช้าลงเช่นกันนะครับโดยมีผลการวิจัยนะครับโดยมหาวิทยาลัย Memorial of Newfoundland ประเทศแคนาดานะครับระบุไว้ว่าการเปิดเพลงด้วยระดับเสียงที่ 95 เดซิเบลจะเพิ่มระยะเวลาการตอบสนองต่อสิ่งรอบตัวเพิ่มขึ้น 20% เลยทีเดียว ซึ่งแม้ว่าจะเป็นระยะเวลาเพียงเสี้ยววินาทีแต่เมื่อมีความเร็วสูงเข้ามาเกี่ยวข้องก็อาจหมายถึงชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับ นั่นแหละครับผมอาจจะเป็นพฤติกรรมที่เพื่อนๆนะครับเผลอทำโดยไม่รู้ตัวนะโดยเฉพาะในขณะที่ขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับค่อนข้างจะอันตรายทีเดียวเลยนะครับพฤติกรรมเมื่อสักครู่นะถ้ายังไงนะครับผมในการขับขี่นะครับผมไม่ว่าจะเดินทางไปไหนนะครับใช้ความเร็วมากหรือน้อยก็ตามนะครับควรจะมีสมาธิกับการขับรถนะครับผมอย่าเผลอเล่นโทรศัพท์อย่าหันไปคุยหัดใช้กระจกมองหลังบ้างนะครับผมมองซ้ายมองขวามองดูรอบๆบ้างนะครับมองถนนเป็นหลักดีที่สุดนะครับผมอย่าไปเสียสมาธิกับอย่างอื่นเลยนะเพราะเราไม่รู้ว่าอันตรายหรืออุบัติเหตุเนี่ยมันจะมาโดยไม่รู้ตัวนะครับผมยังไงก็เป็นเรื่องนี้ที่ผมนำมาฝากกันนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับคงมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเหมือนเดิมครับถ้าชื่นชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าครั้งหน้าผมจะมีอะไรมานำเสนอขอบคุณที่ติดตามชมกันครับสวัสดีครับ